รอจนกระทั่งพวกเขาคุยจบฉินเป่ยจึงเข้าไปดึงมือของโจโจและพากันวิ่งออกไปด้วยความร้อนใจส่วนฉินเอ๋อก็รีบเดินตามหลังไปเช่นกัน พวกเขาสามคนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งโจโจเงยหน้าขึ้นไปมองและสำรวจที่แห่งนี้เธอพบว่าด้านในมีแต่คนนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ซึ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นั้นก็มีขนาดใหญ่มากแต่หนูน้อยกลับมองไม่เห็นรถสักคัน โจโจถามขึ้นด้วยความสงสัยว่าพี่หกเราต้องไปจับสลากที่ไหนหรือ ไม่ต้องรีบร้อนอีกเดี๋ยวค่อยจับสลากพวกเราไปเล่นกันก่อนดีกว่า พูดแล้วฉินเป่ยก็เดินเข้าไปเขย่งปลายเท้าพูดกับคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เถ้าแก่เปิดคอมพิวเตอร์ให้พวกเรา3เครื่อง วันนี้เป็นรอบคัดเลือกของเกมที่เขาแข่งเขาอยากเข้าร่วมแต่พ่อกับแม่ไม่อนุญาต ดังนั้นเขาจึงต้องแอบหนีออกมาเล่นข้างนอกแทน ได้ยินแบบนั้นเจ้าของร้านก็ชำเลืองมองพวกเขาอย่างเอื่อยเฉื่อยแล้วชี้ไปที่ป้ายบนโต๊ะซึ่งเขียนเอาไว้ว่าไม่ให้บริการแก่เด็กอายุต่ำกว่า18ปี เจ้าของร้านคนนี้อายุยังไม่มากนักดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะมีอายุประมาณ20ต้นๆแถมยังหน้าตาดีอีกด้วยเขาย้อมผมหลากสีใบหน้าของเขาดูหล่อเหลาราวกับเด็กหนุ่มที่หลุดออกมาจากในการ์ตูน เพียงแต่ว่า เขาดำไปหน่อย โจโจมองไปที่เขาด้วยความอยากรู้อยากเห็นหนูน้อยไม่เคยเห็นใครที่มีผิวสีดำขนาดนี้มาก่อน เมื่อเห็นสายตาของหนูน้อยเจิ้งอยู่ก็มองเธอแล้วพูดอย่างหงุดหงิดว่าไม่ต้องถามฉันไม่ใช่คนแอฟริกา โจโจกระพริบตาอย่างไร้เดียงสาเธอไม่ได้ถามเขาสักหน่อย เจิ้งอยู่เช็ดเหงื่อที่หน้าอย่างหงุดหงิดเขาแทบจะบ้าตายอยู่แล้วนี่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ whitening มาแทบจะทุกยี่ห้อแต่มันกลับไม่ได้ผลเลยสักนิดเจ้าของแบรนด์พวกนั้นต่างก็โกหกทั้งเพ แม่ของเขาก็อีกคนเขาแค่ดำขึ้นนิดหน่อยก็ทำเป็นไม่รู้จักเขาแล้วแถมยังไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านด้วยเธอพูดว่าแค่เห็นเขาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าสีผิวของตัวเองเข้มขึ้น เขาไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะจะทำให้แม่ดำขึ้นได้อย่างไร จริงๆแล้วเขาคือลูกแท้ๆของแม่หรือเปล่า พออยู่นอกบ้านก็ต้องมาถูกคนอื่นถามแบบนี้อีกมันช่างน่ารำคาญเสียจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นว่าผิวของเขาไม่ค่อยดีโจโจคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงหยิบเอาขวดลายครามออกมาแล้วยื่นให้เขาพี่ชายหน้าถ่านสนใจเจ้านี่ไหมมันช่วยให้พี่ขาวขึ้นได้นะ เธอเรียกฉันว่าพี่ชายหน้าถ่านอย่างนั้นหรือ เจิ้งอยู่หน้ามนลงทันทีเขามองโจโจด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรแต่ทว่าโจโจกลับไม่ได้เกรงกลัวเขาเลยสักนิดหนูน้อยแกว่งขวดลายครามในมือไปมาแล้วเอียงคอถามเขากินวันละ2 ครั้งหนูรับประกันได้เลยว่าพี่ชายจะขาวเป็นหลอดไฟภายใน3 วัน เฮ้อเฮ้อใครเชื่อเด็กน้อยคนนี้ก็บ้าแล้ว ที่เขาโดนหลอกมามันยังไม่พออีกหรือไง เดี๋ยวนี้เขาเอาเด็กมาหลอกคนกันแล้วหรือเนี่ย เจิ้งอยู่อารมณ์ไม่ดีเขารีบโบกมือไล่พวกเธอไปทันทีไปไปถ้ายังไม่ไปอีกฉันจะเรียกพ่อแม่ของพวกเธอมาแล้วนะ พอได้ยินเช่นนี้ฉินเป่ยก็กลัวขึ้นมาทันทีเขารีบดึงแขนของโจโจและเตรียมจะพาเธอวิ่งออกไปโดยเร็ว แต่โจโจกลับอุทานออกมาอะหนูน้อยรีบวางขวดลายครามไว้บนพื้นแล้วไม่ลืมที่จะพูดกำชับเขาพี่ชายหน้าถ่านถ้าใช้ดีก็อย่าลืมเอาเงินมาจ่ายให้หนูด้วยนะ ฮันชิวบอกว่ายาที่เธอทำมีมูลค่าทุกเม็ด เมื่อได้ยินคำเรียกนี้อีกครั้งเจิ้งอยู่ก็โมโหจนควันแทบจะออกหูพนักงานในร้านยิ้มแล้วหยิบขวดลายครามมาวางไว้บนเคาน์เตอร์พี่อยู่ลองดูก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลยนี่เพราะพี่คงไม่ดำไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ไปให้พ้นเจิ้งอยู่พูดด้วยท่าทีที่เย็นชาในขณะที่พนักงานคนนั้นเดินหัวเราะออกไป ขณะนั้นเองหางตาของเขาเหลือบมองไปยังขวดลายครามอีกครั้งเจิ้งอยู่เบ้ปากเขาไม่ได้เห็นมันอยู่ในสายตาเลยสักนิด ในเวลานี้ฉินเลี่ยก็เดินทางมาถึงร้านกาแฟแห่งหนึ่งแล้วเช่นเดียวกันเขามาตามพิกัดที่ชายคนนั้นส่งมาให้ทางอีเมลและเมื่อเขาเห็นคนที่นั่งอยู่ในร้านแววตาของเขาก็จมดิ่งลงเป็นคุณ